เคยสงสัยไหม ทำไมชาวญี่ปุ่นบนเกาะโอกินาวาอายุเกินร้อย ยังแข็งแรง มีความกระฉับกระเฉง ไปตีกอล์ฟได้ ในขณะที่เราเหนื่อยตั้งแต่ยังไม่เกษียณ หนังสืออิคิไกความหมายของการมีชีวิตอยู่ จะพาเรามาเปิดโลกกันครับ หนังสืออิคิไกไม่ได้เป็นเพียงหนังสือแนะนำตัวเอง แต่เป็นการผสมผสานระหว่างปรัชญาการใช้ชีวิต การศึกษาเชิง anthropology และหลักการทาง neurology ที่ได้จากการเดินทางไปศึกษาชีวิตของผู้สูงอายุในหมู่บ้านอายุยืนแห่งหนึ่งของโลก นั่นคือโอกินาวาประเทศญี่ปุ่น 1. ความหมายและที่มาของอิคิไกคำว่าอิคิไกประกอบด้วยสองส่วนคือ อิคิ แปลว่าชีวิต ไก แปลว่าคุณค่าหรือความหมาย เมื่อรวมกันจึงหมายถึง สิ่งที่มีคุณค่าคู่ควรแก่การมีชีวิตอยู่ หรือเหตุผลแห่งการตื่นนอนในแต่ละเช้า Key Insight สำหรับชาวญี่ปุ่นแล้ว อิคิไกไม่ใช่สิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอไป มันอาจเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวัน เช่นการได้ปรุงอาหารให้ลูกหลาน การดูแลสวนอย่างเอาใจใส่ การพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆในชุมชน อย่างไรก็ตาม หนังสือได้ขยายความแนวคิดนี้ให้เป็นโมเดลทางปฏิบัติที่ชัดเจน ผ่านเวนไดอะแกรม 4 วง ซึ่งจุดศูนย์กลางที่ 4 วงนี้overlap กันพอดีคืออิคิไกที่สมบูรณ์แบบ สิ่งที่คุณรัก คือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา มีความสุข และลืมเวลาเมื่อได้ทำ สิ่งที่คุณทำได้ดี คือทักษะความสามารถเฉพาะตัวที่คุณเชี่ยวชาญ จนกลายเป็นความสามารถพิเศษ สิ่งที่โลกต้องการ คือปัญหาหรือความต้องการของสังคมที่คุณอยากมีส่วนร่วมแก้ไข สิ่งที่คุณได้เงินจากมัน คือกิจกรรมที่สร้างรายได้ และความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับคุณ ตัวอย่างเช่นครูสอนเด็กพิเศษ ที่รักเด็ก สอนได้ดีเป็นเลิศ สังคมต้องการการศึกษาพิเศษ และได้รับเงินเดือนจากการสอน นั่นคืออิคิไกที่ชัดเจน 2. 10 กฎแห่งอิคิไก The Rules of Ikigai อยู่กับปัจจุบัน อย่าเกษียณ การหยุดทำงานหมายถึงการสูญเสียเป้าหมายและกิจวัตรซึ่งนำไปสู่ความเฉื่อยชาทั้งร่างกายและจิตใจ ชาวโอกินาวามักมีสวนเล็กๆ หรือสวนยามเฝ้าศพไว้ดูแลและทำงานฝีมือไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ทำอย่างละเอียดรอบคอบ ความรีบเร่งคือศัตรูของความคิดสร้างสรรค์และคุณภาพชีวิต การทำงานอย่างตั้งใจ มีสมาธิจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าในระยะยาว อย่ากินจนอิ่ม หลักฮาราฮาชิบูอู คือการกินจนอิ่มประมาณ 80%เท่านั้น ซึ่งช่วยลด oxidative stress ในเซลล์ ลดน้ำหนัก และยืดอายุขัยของไมโตคอนเดรียในร่างกาย ล้อมรอบตัวเองด้วยเพื่อนที่ดี ชาวโอกินาวามีแนวคิดโมไอ ซึ่งหมายถึงกลุ่มเพื่อนที่สนิทและคอยสนับสนุนกันไปตลอดชีวิต การมีสังคมที่ดีคือยาวิเศษสำหรับความเครียดและความ solitude รักษารูปร่างให้แข็งแรง การออกกำลังกายเบาๆ แต่สม่ำเสมอ เช่น การเดิน โยคะ ไทเก๊ก หรือไปเรียกว่าเรดิโอไทโซ ไทเซมทางวิทยุ ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อและความยืดหยุ่นของร่างกาย ยิ้มแย้มแจ่มใส การพบปะผู้คนด้วยรอยยิ้มและทัศนคติที่ดี ไม่เพียงแต่ปรับปรุงความสัมพันธ์ แต่ยังส่งผลเชิงบวกต่อสุขภาพจิต และระบบภูมิคุ้มกันของตัวเอง เชื่อมต่อกับธรรมชาติ การได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เดินป่า หรือแม้แต่การปลูกต้นไม้บนระเบียง ช่วยลดคอร์ติซอล ฮอร์โมนความเครียด และฟื้นฟูประสาทจากความล้า ขอบคุณ การฝึกขอบคุณทุกวัน ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ ช่วยเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่ขาดไปเป็นสิ่งที่มีอยู่ สร้างความสุขจากภายใน อยู่กับลมหายใจ การฝึกสติ และการมีสมาธิกับปัจจุบันขณะ ช่วยตัดวงจรแห่งความกังวลเกี่ยวกับอนาคต และการยึดติดกับอดีต ตามหาอิคิไกของคุณ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนและ meaningful นั้น สัมพันธ์ directly กับอัตราการมีชีวิตที่ยาวนานขึ้น ตามหลักการของ neuroscience 3. กลไกทางวิทยาศาสตร์ behind อิคิไก หนังสือไม่ได้พูดแค่เพียงปรัชญา แต่ยังอธิบายกลไก behind การใช้ชีวิตแบบอิคิไก สถานะ flow เมื่อคุณทำในสิ่งที่ใช่ จะเข้าสู่สถานะ flow state ซึ่งเป็นสถานะที่จิตใจจดจ่ออย่างสูงกับการทำกิจกรรมหนึ่ง จนลืมทุกสิ่งรอบตัว สถานะนี้ช่วยลดความเครียดและเพิ่ม productivity อย่างมหาศาล เทโลเมียร์และความยาวนานของเซลล์ ความเครียดเรื้อรังทำให้เทโลเมียร์ส่วนปลายของโครโมโซมที่ทำหน้าที่ปกป้อง DNA สั้นลง ซึ่งขยายเวลาการแก่ตัวของเซลล์ การใช้ชีวิตแบบอิคิไกที่ไม่มีความเครียดเรื้อรัง ช่วยรักษาเทโลเมียร์ให้ยาวนานขึ้น ฮอร์โมนแห่งความสุข กิจกรรมที่เป็นอิคิไกจะกระตุ้นการหลั่งเซโรโทนิน โดปามีน และเอนโดรฟินส์ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สร้างความรู้สึกดี มีความสุขและมีพลัง 4. ขั้นตอนการค้นหาอิคิไกด้วยตัวเอง การตั้งคำถามกับตัวเอง สิ่งที่รัก อะไรที่คุณยินดีทำโดยไม่มีใครจ่ายเงินให้ สิ่งที่ทำด้วยดี อะไรที่คนอื่นมักจะมาขอให้คุณช่วยหรือชมคุณบ่อยๆ สิ่งที่โลกต้องการ คือปัญหาของสังคมหรือคนรอบตัวที่คุณรู้สึกอยากจะแก้ไข สิ่งที่คุณได้เงินจากมัน คือกิจกรรมที่สร้างรายได้และความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับคุณ การมองหาเบาะแสจากอดีต ให้นึกถึงวัยเด็กว่าคุณชอบเล่นอะไร หรืออะไรที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น เพราะนั่นมักจะเป็นรูปแบบของอิคิไกดั้งเดิมของคุณ ที่ยังถูกกลบเกลื่อนด้วยความคาดหวังของสังคม การทดลองและ small scale action ไม่ต้องรอให้เจอ